การ collab ที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับ Arknights X bangdream Ave Mujica ในวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมานั้น ในงานไลฟ์ครบรอบ 6 ปีของ Arknights ทีมงาน Hypergryph ได้ประกาศการร่วมมือกับ Ave Mujica วงดนตรีในแฟรนไชส์ BanG Dream โดยจะเป็นการ collab กันทั้งสองฝั่ง Arknights จะเป็น Event Side Story และ BanG Dream Girl Band Party เซิร์ฟเวอร์จีน ที่ยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดใดๆในขณะนี้ การประกาศในครั้งนี้นั้นทำให้แฟนๆเกมชาวจีนต่างพากันดีใจและแปลกใจกันเป็นอย่างมาก อันเนื่องมาจาก BanG Dream นั้นเริ่มได้รับความนิยมและโด่งดังในจีนตั้งแต่ภาคไมโก จนลามมาถึงภาคต่ออย่าง Ave Mujica ที่ทวีความนิยมขึ้นไปอีก รวมทั้งผู้กำกับเกมอย่างหายเหมาหรือโลไลท์ก็น่าจะอินไปกับโปรเจกต์นี้ด้วย แต่ทว่าผลตอบรับของซีรีส์ Ave Mujica ในจีนช่วงท้ายนั้นกลับไม่สู้ดีนัก และโดนการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก จนหลายคนมองว่าหายเหมานั้นรีบ collab กับ Ave Mujica เร็วจนเกินไป จนกว่าที่จะได้เห็นผลลัพธ์ของอนิเมะเรื่องนี้ว่าจะเป็นอย่างไร ท้ายที่สุดแล้วนั้นการ collab ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ก็ต้องรอติดตามกันในวันจริงกับ